จ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีเวลามาเลาะในสวนเจ้าของจ้ะ หลังบ้าน นี่จ้ะ ขาอยู่แฮนเกือบเฒ่าเลยจ้ะ ย่างเลาะเบิ่งจ้ะ อู้ น่ะอีกดอกหนึ่ง สิได้แกงอยู่มั้ง เพราะว่ามื้อเว็นนี่ไปเก็บอีกบ้านหลังหนึ่งก็ได้มาอยู่จ้ะ ได้มาหน่อยหนึ่ง มาเบิ่งอันอยู่นี่ไต่ต่ออีก แมงเจาะแน่อยู่ขา เดี๋ยวไปตัดเอาเนาะจ้ะเนาะ นี่เลย ย่างเลาะในสวน เพราะว่าปกติจะบ่ได้ย่างจ้ะ มื้อนี้มีเวลายามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยออกมาย่างเบิ่ง จะมีอีกบ่ มีแต่เห็ดไตเบื่อจ้ะ หลายหลาย อุ๊อุ๊อุ๊ เพราะว่ามันบ่เป็นไอ้ อิหยังล่ะ ที่ที่เป็นตาออกน่ะ พื้นหญ้าบ่เขียวน่ะจ้ะ จะเป็นแห้งๆ แบบนี้ แต่เขาก็อยากออก อยากออก สงสัยได้สองดอกนี่ละมั้งมื้อนี้ อู้ นี่เด้ นี่อีกสองดอกพี่น้องจ้า เกือบบ่มาเบิ่งเห็นบ่ เกือบเน่า ออกอยู่จ้า นี่เลย โอ้ ได้แกงหม้อบักใหญ่เลยล่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาแกงเห็ดจ้ะ นี่ นี่จ้ะ อู้ พู้นน่ะ เดี๋ยวเห็นอีกสองดอกอยู่ไกลๆ พุ้น เดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้ะ เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไป เห็ดตายเบื่อหลายหลาย มีแต่ฮอยกวางจ้ะ อยู่นี่จนเป็นไอ้กวางเขาออกมาหากินเนาะ เป็นกวางจ้ะ ตากะส่องพุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่งเห็นบ่จ้ะ อ้าย มีเห็ดอยู่ ปีนี้อยู่ในสวนหลังบ้านมีเห็ดเสย นี่จ้ะ พุ้นน่ะ ขาเพิ่น โอ้โหย ขางามคักเลยจ้ะ หลังบ้านเราเอง โอ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่ บ่ได้ขับรถไปเก็บยากจ้ะ ย่างมาหลังบ้านเลย ไปจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีก ถ้าเผื่อเพิ่นมีหมู่เนาะ ค่อยย่างไปจ้ะ นี่แหละสวนที่พาอันลูกสาวมาย่างดุๆ น่ะจ้ะ แต่หม่องย่างน่ะจะเป็นถนน แต่อันเนี้ยเป็นข้างในป่าเนาะ ในป่าเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้ ทุกปีน่ะมาตัดจ้ะ นี่ได้ตัดกิ่งอันที่อยู่ข้างล่างๆ ออก ปีนี้บ่ได้ตัดเลยเพราะว่าแพ้ยุงจ้ะ ยุงกัด อุ้ย พุ้นน่ะอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ว้าย เห็ด เกือบเฒ่าเลย ดีเด้ ออกมาเบิ่งเห็ดมื้อนี้ คิดพ้อว่ามาเบิ่งเห็ดจ้ะ เดี๋ยว เกือบเป็นเฒ่า โอ๊ย เฒ่าจ้อย <laughs> เกือบเป็นเฒ่าพะนะ อันนี้เฒ่าจ้อย <laughs> บ่ได้จ้าดอกนี่ เอาไว้ให้เพิ่นเป็นเสื้อมื้อปีหน้าเนาะ เบิ่งจ้ะ ปู๊นไกลๆ พุ้น เดี๋ยวเบิ่งดอกนี้ก่อนจ้ะนี่ ว้าย ดอกนี้อย่างสวย สวยงาม สวยงาม นี่จ้ะ บ่แม่นดอกเดียวจ้า สองดอกพี่น้อง สองดอกเลย เห็นบ่ สวยๆ เลยจ้ะ กำลังงามเลย พุ้นน่ะ คู่แฝดสวยมาก จ้ะ เบิ่งพี่น้อง <laughs> งามบ่จ้า งามงามเลยในสวนเฮาเอง อันนี้ก็เห็ดตายเบื่อบ่ นี่เพิ่น แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นกินได้บ่ เอา <coughs> ว่ากินได้บ่ แต่นางบ่เคยกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปทางนี้มันก่อน หาแต่มี เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่งทางพู้น เห็นอยู่คือจังหวัดดอกหนึ่ง เดี๋ยวจ้ะ ย่างเลาะกันเนาะ โอเคจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวมาไกลๆ บางหันเห็น นี่จ้ะ โอ้ย กำลังงามเลยพี่น้องจ้า ดอกกำลังงามเลยจ้ะ มืดแล้ว นี่อีกดอกหนึ่งน้อยๆ แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นอยู่ นี่จ้ะ เอาคือเก่า <laughs> เอาคือเก่า ดอกคำหนึ่ง ดอกละคำ อุ้ย ย่างกายเพิ่น <laughs> นะ กายเพิ่นว้าวหั่นนะจ๊ะ เอาอยู่ในสวนเจ้าของก็พอได้เก็บเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ก็แม่นอยู่ เอาซะบ่ น้อยๆ นี่ เอาซะเถอะ เห็นแล้ว เลาะเบิ่งเห็ดมีตั้งแต่อันนี้จ้ะ บัดที่นี่ มีแต่เห็ดแบบนี้จ้ะ เห็ดตายเบื่อ หลายหลาย ออกเป็นแผงเลย ออกเต็มในป่านี่ เดี๋ยวไปไม่มีแล้ว น่าจะหมดหรือเปล่า พุ้นน่ะจ้ะ ย่างไป มันนั่น มีแต่เห็ดตายเบื่อจ้ะ ฝนรินดีหลายก็เลยอยากย่างมาเบิ่งป่าเห็ดเจ้าของพะนะ <laughs> ได้อีหลี ได้แกงอยู่ นี่จ้ะ ได้แกงอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงเฮ็ดแกงเห็ดสู่กินจ้ะ พุ้นน่ะเบิ่งป่า ป่าใหญ่จ้ะ บ่มีอันปัญญาตัด ได้มาตัดอยู่ 2-3 ปี ปีนี้บ่ได้ตัดเลยจักต้น ต้นไม้ เพราะว่าหยังวะติ แพ้ยุง ยุงกัดแล้วแพ้นะจ้า เป็นตุ่มใหญ่แล้วก็ขาบวม กัดหม่องใดบวมหม่องนั้นนะ ก็เลยบ่เข้าป่าเลยปีนี้ ยุงหลายจ้ะ อยู่ในป่านี่ ออกมายืนตัดบ่ได้ ปกติก็นี่ล่ะ ฮอยตัดลงไว้ ฮอดบ่ได้เก็บแล้วนี่ ตัดออก พอให้มันได้โล่งๆ เนาะจ้ะเนาะ ข้างล่าง แต่นี่บ่ตัดก็เบิ่งเปียงฮกคักนะ ป่ากว้างดีอยู่จ้ะ นี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดในสวนเจ้าของ ก็ได้ประมาณนี้เลย ได้แกงอยู่จ้า